มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์
อ้าว
มันเป็นเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืช
งง ผิดแล้ว
ถูกแล้ว
อ้าว
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้ผมมีอะไรใหม่ๆมาลองรีวิวให้ดูนะครับ นี่แล้วก็มาพร้อมกับอันนี้ครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้ นี่อันนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออาหาร
อาหารอะไรหน้าตาก็ทั่วไปนี่
<laughs> ต้องดูให้ดี มันคืออาหาร มันเพิ่งมาใหม่เลยนะพวกเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์
อ้าวงง เป็นยังไงวะ
มันเป็นเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากสัตว์
ผิดแล้ว
<laughs> มันเป็นเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืช
ผิดแล้ว
ถูกแล้ว
อ้าวเหรอ แล้วไงอ่ะ
พวกนี้นะครับเขาเรียกว่าอาหารแพลนต์เบสนะครับ ก็คืออาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ทำมาจากพืชนะครับ โดยที่ว่าเขาไม่ได้ทำมาจากสัตว์นะ เขาเอาพืชเนี่ยมาทำเป็นเนื้อสัตว์นะครับ นี่ก็จะมีหลากหลายเมนูเลยนะครับ
Okay.
ที่เราจะมาลองกินกันวันนี้นะครับ มีตั้งแต่แฮมเบอร์เกอร์ ซาลาเปา โบโลน่า แล้วก็มีข้าวกะเพรานะครับ มีสปาเกตตี้นะ นักเก็ตก็มีนะครับ หมูกรอบก็ยังมานะ นี่ทำมาจากพืชทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเหรอ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
เอ
หรือเขาเรียกว่าเนื้อทางเลือกอะนะ ที่เขาเรียกกัน
อน่าสนใจ
เห็นว่ามันเป็นเพิ่งมาใหม่นะ ก็เลยลองซื้อมากินดูนะ สรุปก็คือมันคือเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืชนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูนะครับ ว่ารสชาติจะเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับ อาหารทั้งหมดนี้นะครับ เราก็หาซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ก็ไปตามหามาประมาณ 3-4 ที่นะครับ ถึงจะได้มานะครับ เดี๋ยวผมไปอุ่นก่อนนะครับ ครับพอดีผมไปซื้อหม้อทอดและน้ำมันมาใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เผอิญไปเห็นหน้าซองเขียนว่าใช้หม้อทอดและน้ำมันได้นะครับ ใช้กันเลยนะครับครั้งแรกกันนะ
Okay.
กลิ่นหอมๆเขาก็เหมือนนักเก็ตไก่ทั่วๆไปนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาลองทอดกันดูนะครับ ก็อยู่ที่ว่ารสชาติแล้วครับ ว่ารสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่านะ ครับผมก็จะทอดที่อุณหภูมิ 170 องศานะครับ ผมจะทอดเป็นเวลา 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันสุกแล้วนะครับ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว้าวโหเดือดปุดๆๆๆเลย
สีสันน่ากินเลย
กลิ่นหอมมาก
นี่ตกลงมึงมารีวิวอาหารหรือว่ารีวิวหม้อทอดเนี่ย
รีวิวอาหาร <laughs> แต่หม้อเพิ่งซื้อมาใหม่ไงก็เลยมาลองดู
เหมือนมาโฆษณาหม้อทอดให้เขาเลยนะเนี่ยค่าโฆษณาก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ด้วย เสียตังค์จะหาซื้อ
ไม่เป็นสปอนเซอร์เสียตังค์ซื้ออีกด้วย
เสียตังค์ซื้อต่างหาก กลิ่นก็หอมๆ เดี๋ยวผมจะลองทอดหมูกรอบดูนะครับ แต่ว่าหน้าซองเขาไม่ได้เขียนบอกว่าใช้กับหม้อทอดนะ แต่น่าจะทอดได้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองทอดกันเลยนะครับ หน้าตาหมูกรอบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะลองทอดที่170องศานะครับแล้วจะลองทอด5นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่มันสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับใกล้เวลาแล้วล่ะ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ
หน้าตาเหมือนเต้าหู้ทอด
แต่ดูกรอบๆเหมือนกันนะแต่เหมือนเต้าหู้ทอดยังไงไม่รู้
โอ้ยร้อนร้อน
นักเก็ตกับหมูกรอบทอดเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเหลืออย่างอื่นเดี๋ยวเราจะไปเวฟกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับอาหารเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งเวฟทั้งทอดนะครับครับก่อนอื่นเลยก่อนจะกินก็ต้องเหมือนเดิมครับเราก็ต้องล้างมือก่อนนะครับเพื่อป้องกันโควิดนะครับ
Okay.
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวจะมาลองกินทุกชิ้นเลยนะครับ หอม อันนี้จะเป็นข้าวกะเพราเนื้อสับนะครับทำมาจากพืชนะกล่องนี้ราคา45 บาทนะครับ หอม เวลากินรสชาติก็คล้ายๆเนื้อหมูเหมือนกันนะ อร่อยดีครับ
Okay.
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้นะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาในราคา45 บาทเหมือนกันนะครับ
มันเป็นสปาเกตตี้อะไรอ่ะ
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศเนื้อสับนะครับอันนี้นะ
เนื้อหมูหรือเนื้อวัว
ไม่รู้ <laughs> เขียนว่าเนื้อสับแต่เขาทำมาจากพืช
แล้วมันเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัว
แล้วมันคือเนื้อหมูเนื้อวัวก็ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่า
แต่มันก็จะเป็นพืชเหมือนเดิม
ไปทำมาจากพืชครับหน้าตาเขาก็น่ากินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปลองชิมรสชาติกันนะ ว้าว รสชาติก็อร่อยดีนะครับก็คล้ายๆเนื้อหมูเหมือนกันนะ
Okay.
อันนี้จะเป็นนักเก็ตไก่นะครับจากพืชนะ ตอนน่ากินเหมือนกันครับ อร่อย
ขอชิมหน่อย
ลองชิมดูนักเก็ตไก่นะครับผมก็ซื้อมาในราคาถุงละ79 บาทนะครับรสชาติอร่อยดีเหมือนกันนะครับ
เหมือนนักเก็ตพวก KFC เหมือนกันนะรสชาติคล้ายๆกันเลย อร่อยด้วยใช้ได้
สมัยก่อนมันจะเป็นเรียกว่าอะไรนะโปรตีนเกษตรรสชาติจะเป็นแบบนึงแต่เนี้ยมันก็อีกรสชาติหนึ่งรสชาติมันก็ต่างจากเดิมออกไปครับก็อร่อยนะครับเหมือนของจริงเหมือนกันนะ ครับอันนี้หมูกรอบนะครับผมก็ซื้อมาในราคาถุงละ79 บาทนะครับ รสชาติมันก็แบบ มันก็ไม่เชิงรสชาติเหมือนเต้าหู้นะถ้าเราเทียบกับหมูสามชั้นจริงๆอ่ะรสชาติไม่เหมือนกันนะหรือว่าเป็นเพราะว่าผมยังทอดไม่ถึงเวลาที่มันจะกรอบอร่อยนะเดี๋ยวผมจะลองทอดดูอีกทีนะครับ
Okay.
ผมขออนุญาตใช้มือนะครับล้างมือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทอดกันดูอีกทีนะครับเผื่อมันจะสุกเหลืองกรอบกว่านี้นะครับ ครับผมก็จะลอง ทอดไปที่5นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมากินอันอื่นกันต่อเลยนะครับจะเป็นโบโลน่าครับ โบโลน่าทำจากพืชนะครับอันนี้จะแบบไม่มีพริกนะโอ้หน้าตาก็เหมือนโบโลน่าอยู่เหมือนกันนะ โบโลน่าเนี่ยครับผมก็ซื้อมาในราคาห่อละ35 บาทนะครับก็จะมีแบบมีพริกกับไม่มีพริกนะครับอันนี้พวกนี้จะทำมาจากพืชทั้งหมดเลยนะครับ ก็รสชาติที่กินนะครับมันก็คล้ายๆกับโบโลน่าของจริงเหมือนกันนะมันจะหนึบๆนี่อันนี้จะแบบมีพริกนะครับสีสันอะไรเหมือนกันเลย กินแล้วติดใจอ่ะ
อะไรนะอะไรอะไรเบรกแตกนะใช่ไหม
เขาเรียกแพนเบด
อ๋อ แพลนต์เบส เนื้อกินแล้วเบรกแตกหยุดไม่ได้
เบรกแตกอยู่ไม่ได้ครับ อร่อย ต่อไปนะครับเราจะมาลองซาลาเปากันนะครับ
Okay.
ซาลาเปาแกงเขียวหวานไก่แพนเบดนะครับ
เออแปลกดีนะปกติมีแต่หมูสับหมูแดง ไส้หวานนี่มันไส้แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
เออ
เลยซาลาเปา
รสชาติมันจะเป็นไงนะ
นี่ว้าวโหควันขโมงเลย ซาลาเปาแกงเขียวหวานไก่นะครับ กลิ่นก็เหมือนเขียวหวานเหมือนกันนะ นะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ ถ้ากินมันเผินนี่คิดว่าเป็นแกงเขียวหวานไก่จริงเลยเนี่ยทำจากพืชทั้งหมดเลยอ่ะอร่อย ปัจจุบันเป็นเทรนด์นิยมนะครับ เราจะมาลองนี้กันบ้างครับ อันนี้ซาลาเปากะเพราไก่แพนเบสนะครับ เหมือนเราแบบอยากกินกะเพราแล้วก็อยากกินซาลาเปาหรือเปล่าอ่ะก็เลยเอามารวมกัน
มันจะเข้ากันไหมเนี่ยแต่ละอย่าง
รู้หน้าตาน่ากินเหมือนกันนะ ซาลาเปากะเพราไก่แพนเบสนะครับ
อ้าวหมูกรอบสุกแล้วดูหน่อยซิ
หมูกรอบแล้วอย่ามาดูกรอบกันนะครับว่าเราทอดเพิ่มอีก5 นาทีนะครับว่าสีจะเหลืองกรอบไหม นี่ครับ ดูฟูเป่งเลยแต่สีคล้ายๆเหมือนเดิมนะ
ดูแล้วเหมือนเต้าหู้ทอดเลย
เหมือนเต้าหู้ทอดยังไงไม่รู้อ่ะ
อ่ะลองดู
หน้าตาสีสันก็เหมือนสีมันจะเข้มขึ้นหน่อยนะครับ มันกรอบขึ้นอ่ะไปเนี่ยความรู้สึกว่าคล้ายๆนะแต่พอเรากินถึงรสชาติเนี่ยมันก็ยังไม่เหมือนนะครับ รสชาติก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ
Okay.
แต่ไม่ใช่หมูกรอบแน่นอน
เรามากินซาลาเปากะเพราไก่ต่อนะครับ ส่วนตัวผมเองนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะถ้าเทียบกับอันนี้อันนี้อร่อยกว่านะครับ
Okay.
ซาลาเปาเนี่ยครับผมก็ซื้อมาในราคาลูกละ28 บาทนะครับต่อไปเราจะมาลองแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมก็ซื้อมาในราคา35 บาทนะครับ ขนมปังก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตนะครับหน้าตาก็น่าทานเหมือนกันนะ มาเปิดดูด้านในกันโอ้มีซอสข้างในมาด้วยจะอยู่ที่รสชาติแล้ว แฮมเบอร์เกอร์รสชาติอร่อยดีนะครับกลิ่นซอสบาร์บีคิวนะ ถ้าเรากินเผินๆอ่ะโดยที่เราไม่รู้เนี่ยก็คิดว่าเป็นเนื้อสัตว์นะครับแต่จริงๆก็คือมันทำมาจากพืชนะกินเพลินๆเลยอ่ะ นี่ถ้าใส่ผักเข้าไปหน่อยเนี่ยโอ้ยอร่อยยิ่งขึ้นเลยนะครับ
Okay.
ครับแล้วก็ชิมทุกเมนูเรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่กินมานะครับก็รสชาติบางอันก็คล้ายๆเหมือนกันนะคล้ายๆกับเนื้อสัตว์ของจริงเหมือนกันนะครับทั้งที่เขาทำมาจากพืชนะครับก็มีหลากหลายรสชาติมีหลากหลายแบบให้เราเลือกกินกันดูนะครับในโลกอนาคตก็จะเป็นอาหารทางเลือกนะครับว่าแบบบางคนอยากกินเนื้อสัตว์แต่ไม่ได้อยากกินเนื้อสัตว์ เอ๊ะยังไงอยากกินเนื้อสัตว์ที่ทำจากพืชอย่างเงี้ยนะครับ แพลนต์เบสต์ นะครับพวกนี้นะครับก็จะเป็นอาหารที่แบบช่วยลดโลกร้อนได้นะครับก็แบบเราใช้จากพืชอย่างเดียวนะอย่างหมูกรอบเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเอาไปผัดกะเพราหรือทำเป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เราลองกินกันไปทั้งหมดนี้นะครับก็เขาไม่ได้จ้างเราโฆษณานะครับพอดีเห็นว่าของมาใหม่นะก็เลยลองซื้อมากินลองซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงก็ลองหามากินกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองกินอันไหนบ้างแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะว่าเหมือนหรือเปล่านะครับ ครับก็คลิปนี้ ฝากติดตามช่องเฮียพีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอีกเพื่อนๆรอติดตามดูนะคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย